สวัสดีตอนเย็นครับ ประคอง UT นะครับ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดูเครื่องบิน ชนตึกนะครับ ดูให้สวยงามก็สวยงามนะครับ เพราะว่านี่คือห้าง โรเยนการ์เด้นพัทยานะครับ สัญลักษณ์ของเครื่องบินชนตึกมันคืออะไรนะครับ คือสัญลักษณ์ของ พิพิธภัณฑ์นี่เลยครับ พิพิธภัณฑ์ลิปลี่นะครับ คุณเชื่อหรือไม่นะครับ ก็น่าจะเป็น แถวเอเชียใต้ของเราก็น่าจะมีที่โรยัลการ์เด้นนี่แหละครับ สิ่งที่รวมความอัศจรรย์แปลกทั่วโลกมาไว้ที่นี่นะครับพิพิธภัณฑ์ลิบบี้เขาก็น่าจะปิดอยู่นะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้เปิดนะครับ อันนี้คือทางเข้านะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ทางพิพิธภัณฑ์นำมาโชว์นะครับ เป็นสัญลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์ของ ลิบลี่นะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์ก็จะเจอความ สยองมากกว่านี้นะครับ อันนี้ หน้าทางเข้าเลยนะครับอยู่ติดถนนสายสอง บรรยากาศก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ดูแล้วก็ นี่มองทางนี้ก็คือ ทางเข้าพิพิธภัณฑ์เขานะครับ พี่น้องที่มาเที่ยวเมืองพัทยานะครับ สอบถามทางพี่รปภเขาแล้ว ก็สอบถามทางห้างทางพี่รปภเขาแล้วนะครับ ว่า ลิบบี้เขาจะเปิดวันที่1ที่จะถึงนี้นะครับ เมืองพัทยาก็จะเปิด วันที่1ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ถ้ามาเที่ยวเมืองพัทยานะครับ ก็แวะมาดูนะครับ ที่รอยัลการ์เด้นสาย2ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ประคอง UT ขอบคุณครับ